สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้นะครับเบียร์จะมาพูดนะครับ ความจริงทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับ จะมาพูดความจริงทุกอย่างเลย ความในใจที่เราเก็บไว้ แต่เราไม่พูดนะครับ เพราะว่าเบียร์นี่จบนานแล้ว จบตั้งแต่วันนั้นเลย แต่เขาไม่ยอมจบครับ ทุกวันนี้ก็ยังไปพูดต่อว่านะครับ มีหลายๆคนที่ส่งมาให้เบียร์ดูนะครับ ทุกอย่างเลย เบียร์เห็นหมดแล้ว เบียร์ก็อดที่จะพูดไม่ได้นะครับ เบียร์ขอพูดความจริงตรงนี้เลย ถ้าจะดุจะด่าเบียร์ก็ด่าได้ครับ เบียร์รับได้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เบียร์ต้องขอโทษนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ที่พวกเราเอาเบียร์ก็ได้ เบียร์เป็นคนคิดก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เบียร์ไปซื้อทองปลอมมาเป็นของขวัญงานวันเกิด นี่คือเรื่องจริง ทองปลอมจริงครับ เพราะว่าเรากะจะทำคอนเทนต์ ทำคลิปแบบว่า อ่า เซอร์ไพรส์ แล้วก็ต่อไปเราก็จะทำเฉลยทีหลังนะครับ ทุกอย่าง แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ ไม่รู้ได้ยังไง เขาก็บอกว่าเขาเคยใส่ทองอยู่แล้ว อ่ะ นี่คือสิ่งที่คลิปที่เขาพูดนะครับ เคยใส่ทองอยู่แล้ว แล้วก็กล่องทองมันไม่ตรงกันกับที่เบียร์ไปถ่ายคลิป ใช่ไหมครับ เขาก็รู้อยู่แล้ว ทำไมถึง อ่า เพิ่งมาอัดคลิปด่าเบียร์เมื่อ อ่า สองวันก่อน เพื่อ เพื่ออะไรนะครับ คุณไม่รู้จริงๆหรอ อยากถามแค่นี้เลยครับ คุณก็รู้ว่าเราทำคลิป คุณก็รู้ว่าเราทำคอนเทนต์ ทำต่างๆ พวกเรารู้กันหมดนะครับ แต่สิ่งที่คุณพูดออกมานี่ คือตอนแรกเบียร์ก็นิ่งๆเฉยๆนะครับ นิ่งๆ แล้วก็จะไม่ตอบโต้ เพราะว่าเบียร์จะยอมรับผิดทุกอย่างเลย จะให้เรื่องมันจบแค่นั้นนะครับ แต่สิ่งที่คุณพูด มันเยอะเกินไปนะครับ มันเยอะเกินไป เบียร์ขอพูดตรงๆเลย และเรื่องที่เกิดขึ้นที่เราแตกหักกันในวันนั้นนะครับ ก็คือ ไปดื่มเหล้าจนดึกนะครับ เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง ยังไม่มา และจะหมักไก่ตอนไหนครับ อันนี้เกือบทุกวันครับที่มาช้า สิบเอ็ดโมงค่อยหมักไก่ มันก็แบบทำให้รสชาติมันไม่เข้าเนื้อไก่ใช่ไหมครับ เบียร์เป็นคนลงทุน เบียร์ก็กลัวลูกค้าเบียร์หายนะครับ เบียร์รู้ว่าถ้าเบียร์พูดกับคุณตรงๆ คุณก็ทิ้งเบียร์เลย คุณก็น้อยใจ คุณก็อาจจะไปทำอย่างอื่น นี่คือสิ่งที่สิ่งที่เบียร์ไม่พูด เพราะว่าเบียร์รักษาน้ำใจ เบียร์อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ อยากให้อ่า ยังไงแหละ เบียร์คิดว่าเบียร์สอนเขาได้ แต่ที่ไหนก็ไม่ได้ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ และวันนั้นนะครับ พี่เจนก็มาบ้านเบียร์ มาซักเสื้อผ้าตอนเช้านะครับ อ่า ไป ไปล้างของก็ไม่ล้าง มาซักเสื้อผ้า เบียร์จะหมักไก่ ก็ยังไม่ได้หมักรอเขาล้างของ แต่ก็ยังไม่ล้างนะครับ ทีนี้เบียร์ได้ยินเสียงของแม่บ่าวพีโทรมานะครับ โทรมาบอกว่า อ่า มีตังไหม อ่า สิ่งที่เบียร์ได้ยินเลยวันนั้น คือสิ่งที่เบียร์ได้ยินเลย มีตังไหม เขาบอกว่าไม่มี มีอยู่แค่สองร้อย เพราะว่าสองร้อย อ่า ผู้ชายเอาไปแล้วนะครับ ทีนี้ได้ยินเหมือนแบบว่าจะเอาอะไร เอาอะไรนี่แหละ ไปขายนะครับ เอาไปขาย เอาไปจำนะ เพื่อจะเอาเงินมาลงทุนนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวโทรหาปรึกษาผัวเขาก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลย เขาก็อาจจะพูด อ่า ว่าบอกแม่เขาว่ามันคือของปลอม ทองปลอม และแม่เขารับไม่ได้นะครับ ทีนี้ อ่า ก็ไม่มานะครับ แม่คงไม่ให้มาแล้ว ไม่ให้มาแล้ว ไม่ให้มาขายช่วยบ่าวเบียร์แล้ว แล้วก็เงินที่เบียร์เก็บไว้ให้นะครับ นี่ เก็บให้หยอดกระปุกให้ก็เอาไปลงทุน ค้าขาย ค้าขายนะครับ ไม่มีตังเก็บเลย เอาเงินไปลงทุนค้าขาย ให้ใครนะครับ อ่า ทุกคนเห็นดูไปย้อนย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยครับ คลิปเก่าๆได้เลยนะครับ แล้วก็วันนั้นเบียร์นะไป อ่า เบียร์เริ่มจะ อ่า หมดความอดทนแล้ว เบียร์ก็ผิดที่เบียร์ใจร้อนนะครับ วันนั้นเบียร์ก็โพสต์เลยว่าไม่รับผิดชอบนะฮะ แล้วก็กดนิ้วโป้ลงนะครับ ทีนี้เบียร์ก็ไป อ่า จัดร้านไก่ทอดคนเดียว เบียร์ก็ไลฟ์สด ทีนี้ก็มีกลุ่ม เอฟ ซี นะครับ ที่ไปว่าเขา ไปด่าเขา ไปว่าเขา ทีนี้เขาก็คงรับไม่ได้นะครับ เขาก็เลยเอาเรื่องทองปลอมมาพูดนะครับ เอามาขายกันเอง ง่ายๆครับ ง่ายๆ มาขายกันเอง แล้วก็ ถ้าไม่รู้จริงๆ ถ้าความเป็นจริงนะครับ ถ้าความเป็นจริง ถ้าทองปลอม ทำไมไม่คุยกันดีๆ ใช่ไหมครับ มาคุยกันดีๆก็ได้ มาถามบ่าวเบียร์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปถามที่ร้านเลย ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่เบียร์อยากจะถามมากเลย ทำไมเราไม่มาคุยกัน ทำไมเราไม่คิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้กันนะครับ เบียร์ช่วยเหลืออะไรบ้าง คุณช่วยเหลือเบียร์ก็จริง เบียร์ก็ช่วยเหลือคุณ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันและกันใช่ไหมครับ และเงินที่คุณบอกว่าเบียร์ให้ไม่ครบ นี่คืออะไรครับ จริงๆนะเบียร์จ้างแค่คนเดียว พี่เจนะครับ ตอนนั้นคุยกันแค่วันละสองร้อยคุณตกลงคุณจะมาทำงานด้วย อ่า เราก็รับ คุยกันตกลงกันในราคาสองร้อยนะครับ แค่มาขายอย่างเดียว กับล้างนะครับ ทีนี้เบียร์ก็เห็นบ่าวพีนะครับ อ่า ไม่มี ไม่มีงานทำ ก็ดึงมาให้อยู่ด้วยกัน มาสร้าง ทำคลิปทำอะไรไหมนะฮะ มาช่วยกัน อ่า โอเค เบียร์ก็เพิ่มตังค์ให้เป็น สี่ร้อย คนละสองร้อย ทีนี้วันไหนที่เบียร์ขายน้ำแบบ อ่า เอาเครื่องวุ้นลงไป เบียร์บอกว่าเบียร์จะให้เพิ่ม ห้าร้อย คนละสองร้อยห้าสิบ นะฮะ วันไหนที่เบียร์ไม่ขาย เบียร์ก็จะให้ราคาเดิม เท่าเดิมนะฮะ สี่ร้อย นะครับ นี่คือสิ่งที่เราตกลงตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าคุณไม่พอใจ คุณก็ไม่ต้องทำ แต่คุณก็ อ่า ก็ยังมาทำกับบ่าวเบียร์นะ คุณก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าคุณว่าบ่าวเบียร์ให้ตังค์คุณไม่ครบ ทำไมคุณไม่ท้วงล่ะ ทำไมคุณไม่บอกล่ะ ทำไมคุณไม่คุยกันดีๆล่ะ คุณว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณยิ่งจะเอาตังค์ให้เบียร์คืนมาเลย อ่ะ เบียร์เอากลับกลับไปเลย พี่เอาแค่นี้พอ เอาแค่สามร้อยพอ นี่คือสิ่งที่เขาพูดในวันนั้นนะครับ กินข้าวนะครับ เราก็กินข้าวหม้อเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเราสร้างมาด้วยกัน เราทำด้วยกัน นี่หรือแค่เรื่องแค่นี้คุณเอาแบบคำพูดคนอื่นมาคิดและคุณมาโกรธผม ทั้งๆที่เราอยู่ด้วยกัน เบียร์ก็ไม่อยากจะพูดเยอะครับ มันเยอะกว่านี้นะครับ จริงๆอยากคุยกันตรงๆเลย มาคุยกันเลย มาอัดคลิปแบบไลฟ์สดคุยกันเลย เหมือนรายการเลยนะครับ ก็ได้ สาบานเลย สาบานให้ตายไปเลย ก็ได้ ว่าใครพูดจริง ว่าใครพูดไม่จริง เบียร์มีหลักฐานทุกอย่าง ที่เบียร์มอบให้เขานะครับ และเขามาทำงานกับเบียร์ เบียร์ก็ให้ตังค์ทุกวันนะฮะ เราจ้างทุกวัน กินข้าวก็กินด้วยกัน ก็เลี้ยงข้าวด้วยกัน กินด้วยกัน คุณก็พูดออกมาเอง ในเรื่องแค่นี้ คุณรับสิ่งที่ เอฟ ซี พูดไม่ได้ คุณก็เอามาประจานเบียร์ เพื่อคุณจะไปสร้างเองอยู่แล้ว คุณเรียนรู้กับเบียร์ จริงๆนะ อยากให้เรียนรู้กับเบียร์ให้มากกว่านี้ จริงๆครับ อยากให้เก่งก็ให้มากกว่านี้ แล้วค่อยไป จริงๆนะ คุณคิดว่าอ่ามี เอฟ ซี มีคนหนุนหลัง คุณก็ไป อันนี้เบียร์ไม่โกรธครับ ถ้าได้ดีเบียร์ก็ดีใจนะครับ คือสิ่งที่เบียร์อยากจะพูดก็คือ เบียร์ขอร้องเถอะ แล้วจบเถอะ อย่าไปคอมเมนต์อะไรอีกเลย อย่ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลย มันเหมือนการประจานกัน เหมือนการขายกัน เราอยู่ด้วยกัน คิดถึงสิ่งดีๆกันบ้าง ขอร้องเถอะครับ จบเถอะครับ เบียร์ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่มาพูดในวันนี้นะครับ ขอโทษจากใจจริง ขอโทษด้วยแล้วกันที่สิ่งที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เบียร์ขอยอมรับผิดเพียงคนเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเอาคนรอบข้างเบียร์เลยนะฮะ ถ้าจะดุจะด่าเบียร์มาลงที่เบียร์เลยครับ มาด่าเบียร์เลยครับ ไม่ต้องไปด่าคนอื่น ไม่ต้องไปด่าแม่เบียร์ ไม่ต้องไปด่าพ่อเบียร์ ไม่ต้องไปด่าครูติ๋ว คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ทุกอย่างเบียร์คิด เบียร์เป็นคนสร้างคนเดียว แล้วก็เบียร์ขอยอมรับผิดคนเดียวนะครับ ถ้าจะด่ามาด่าเบียร์เลยครับ อย่าไปด่าคนอื่นเลย เบียร์ขอร้องเถอะนะฮะ ขอร้องจริงๆ ขอร้อง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ แล้วเบียร์ก็กราบขอโทษด้วย สิ่งที่เบียร์ผิดก็คือ เบียร์เอาทองปลอม มาพูดมาให้เหมือนเป็นการแบบว่า อ่า เรียกยอด Subscribe เรียกยอดการรับชม สิ่งนี้เบียร์ผิดครับ เบียร์ขอยอมรับผิดนะฮะ ผิดคนเดียว ทำคนเดียว อย่าไปเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ เบียร์ผิด เบียร์ขอโทษ ขอโทษทุกคนเลยนะครับ ขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ เบียร์ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะไปมากขนาดนี้นะครับ เบียร์ก็ไม่คิดว่าคนอื่นจะมาสนใจเบียร์ขนาดนี้นะครับ เบียร์คิดว่าพวกเราคนในจะไม่ไปพูดข้างนอกขนาดนี้นะครับ แต่จริงๆเบียร์ก็ผิดจริงๆนั่นแหละครับ ก็ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนนะครับผิดหวัง ขอโทษที่ทำให้ เอฟ ซี ทุกคนผิดหวังนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษจริงๆ เบียร์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ มีแต่คำว่าขอโทษนะครับ ถ้าจะด่ามาด่าเบียร์นะครับ นะ มาด่าเบียร์เลย อย่าไปด่าคนอื่นเลยนะครับ เบียร์ขอร้องจุดนี้เลย ขอร้อง แล้วก็เบียร์อยากจะขอร้องฝั่งนู้นนะครับ จบเถอะครับ จบเถอะ คุณอย่าไปคุยอะไรกับคนอื่นมากเลย ยิ่งคุณพูด มันก็ยิ่งแบบว่าขายกันเอง จบเถอะ เราจบเถอะ คุณพูดเองว่าต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน แต่สิ่งที่คุณพูดคือ คุณทำไม่ได้นะ มีหลายๆคนส่งมาให้บ่าวเบียร์ดู เบียร์จุก จุกในใจมากนะครับ ไปย้อนดูคลิปย้อนหลังทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรร่วมกันบ้าง ไปย้อนดูดีๆ ทุกอย่างเลยครับ ไปย้อนดู เบียร์ไม่อยากพูดมากครับ ขนาดไม่พูดมากนะเนี่ย โอเค เบียร์ก็ขอโทษทุกคนนะครับ ที่มาพูดในวันนี้นะครับ เบียร์อดไม่ไหวจริงๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับ